สวัสดีครับวันนี้กับช่องช่างมหายุทธครับวันนี้เราก็จะมาซ่อมปั๊มลมกันนะครับ puma นะครับ อายุงานสามสิบปีแล้วนะครับตัวนี้มามาดูกันอาการมัน นี่นะครับ อ่าเราปั๊มลมใส่แล้วนะครับนี่ครับ ฟังเสียง นี่ ลมมันรั่วนะครับนี่เนี่ย มันรั่วตรงวาล์วครับ วาล์วตัวนี้ก็สามสิบปีแล้วนี่เห็นไหม อ่านะครับเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับนี่ครับเราซื้อมาแล้วนะครับ นี่จะมาเปลี่ยนกันนะอันดับแรกที่ทำการเปลี่ยนเราต้องเรียนนะครับถอดปลั๊ก เดี๋ยวให้ปั๊มลมก่อน ถอดถอดปลั๊กนะครับอ่าแล้วเราต้องเอาลมออกให้หมดก่อนนะครับ เดนลมออกก่อนนะครับ ไหนนอกหัวลม อ่ะนะครับก็ปล่อยไว้นะครับแป๊บเดียวก็หมดละ ก็ดูมันรั่วนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าไฟ เนาะ รั่ว
ถ้ารั่วมันกินไฟใช่ไหม
อ่าเพราะว่ามันจะทำงานตลอดไงถ้าเราไม่ถอดปลั๊ก นี่นะครับเราจะ ทำการเปลี่ยน นะครับ เพจตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้เคยซื้อมาอยู่ อ่ะไม่เป็นไร
นั่นกี่บาทซึ่ง
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวาล์วทองเหลืองนะครับ อาร์ ที Product นะครับอ่า อิตาลีสเปคนะครับโอ้สเปคให้ดีมาเลยจากประเทศอิตาลีนะครับเนาะซื้อมาก็ ประมาณแปดสิบบาท เพราะว่าเนี่ยราคาแปดสิบเพราะว่าผมซื้อสองอย่างเนาะ สองอย่างมันร้อยกว่าบาทกับหัวไอ้ copper ตัวนี้แหละ สองร้อยห้าสิบ นี่นะครับ หัว copper ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู ดูให้ดีนะครับเวลาซื้อของ หัว copper อ่านี่นะครับ มันใช้งานไม่ได้ นะครับ ซื้อของ ออนไลน์นะครับหรือยังไงก็ได้นะครับมามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่กัน นี่ครับ ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้มันไม่ยอมล็อกนะครับเห็นไหม นี่
หยุด
นี่นะครับมันไม่ยอมล็อกนะครับ ก็เลยต้องไปซื้อใหม่ นะมาดูตัวใหม่เราเราใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้หายห่วงนะครับ นะเห็นไหมล็อกนะครับ การซื้อของดูให้ดีนะครับ คือ อ่าที่เดนน้ำนะครับ อ่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าถังมันมีแรงอัดเนี่ยครับมันจะมีความชื้นแล้วก็มีหยดน้ำข้างใน ถังเราอาจจะผุข้างในก็ได้นะครับเราต้องหมั่นถ่ายน้ำจากตรงนี้นะครับออกนะเนาะนี่ครับ เนาะมันต้องเอาน้ำออก เพราะข้างในมันมีน้ำนะครับ นะนะเราจะมาถ่ายน้ำกันนะครับ สอนวิธีถ่ายน้ำด้วย ใช้ประแจเลื่อนขันนะครับ ถ่ายไปนะครับ นะ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ระวังนะครับ นะครับผมจะยังไม่คลายออกนะครับแต่ผมจะถ่ายทางตัวมันจะถังก่อน ป้องกันนะครับ เผื่อมันมี pressure อันตราย เติมลมไว้เนาะ ตามจริงก็ดึงตัวนี้หน่อยก็ได้นะครับเช็คมัน เนี่ยนะครับอ่ะ เอามีถอดวิธีการดึงนะครับปกติมันจะมีห่วงเนาะแต่ห่วงมันหายไปแล้วแหละมันหลายปีแล้วเราดึงตัวนี้ก็ได้ครับเพื่อเป็นการเดนลมออกนะครับ นี่ครับดูเกณฑ์ แต่ว่าเกณฑ์มันก็มองแล้วแหละมันไม่เห็น ไหลแล้วครับเนี่ยอ่ะพอไหลเสร็จปุ๊บเราจะมาคลายออกครับ เพราะว่ามันมี เราลดแรงดันไปเนาะถ้ามันมีแรงดันมันอาจจะพุ่งลงพื้นเยอะนะครับ นี่ไงน้ำไหลมาเลย นะครับ เราไปช่วยสวิตช์ออกมาใจเย็นนะครับพวกนี้ลมอันตราย นะครับมีน้ำเลยนะครับทราบน้ำเยอะ ดูว่ามีน้ำเยอะมากโอ้โหน้ำสนิมดำปิดปีนะครับปกตินะครับตัวนี้นะครับ มันต้องทะลวงมาถึงตรงนี้ครับมันจะเปิดเราได้นะ นะนี่นะ เราต้องคันเข้าใหม่นะครับนะ จะยกนะครับไล่น้ำมา หยดไหม
อืม
อ่านั่นแหละครับน้ำ
หยดอืม
ดำปิดปี เพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับ มันอยู่ก้นถังนะครับ เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะพันเกลียวแล้วก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนวาล์วนะครับ การบำรุงรักษาปั๊มลมนะครับ ขั้นพื้นฐาน โอเคครับ แน่นละ เสร็จแล้วเราก็จะยกลงนะครับมา ปึ๊บ อ่ายกลง ทำการเปลี่ยนวาล์วนะครับตอนนี้ เปิดหัว copper ออกก่อนนะ อ่านะครับ ใส่หัว copper นะครับไป เราก็จะทำการ ขันวาล์วนะครับ โอเคเลื่อนจับเลยนะครับ น่านะครับขันง่ายๆนะครับ อือหือ ผิดพลาดแล้วครับคราวนี้ หรือว่าวาล์วขาดก็ไม่รู้อ่ะ เคลียร์ออก มันมีแบบสองแบบนะครับอ่านะครับจะอธิบายให้ฟังมีหลายแบบมากวาล์ว มีเป็นสิบสิบแบบนะครับนี่นะครับ แต่ละอย่างเขาจะเลือกมานะครับนี่เห็นไหม ถ้าตัวนี้คือตรงรุ่นที่ผมซื้อมานะครับนี่ เป็นเกลียวนะครับหรือถ้าในกรณีที่มันขันออกแบบนี้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยน อ่าเราสามารถซื้อแบบนี้มาได้ แต่ว่าตัวนี้ผมจะขันออกนะครับเพราะว่าเกลียวมันออกเนี่ยเห็นไหม เหตุผลที่มันเสียครับมันหลวมมากเลยมันนานหลายปีแล้วนี่ นี่วาล์วมันบอลมันสึกนะครับรูข้างในมันเนาะ อ่ะยังไงผมต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ อ่ะนี่นะครับ หน้าตามันมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เนาะขันไปอย่างนี้ เป็นตรงรุ่นกับตัวนี้นะครับ เกลียวนอกกับเกลียวนอกเนาะมา เราจะมาขันเข้าข่าย ก่อนอื่นที่จะขันนะครับอย่าลืมนะครับพันเกลียว ป้องกันการรั่วซึม ปั๊มลมตัวนี้นะครับเป็นวาล์ว สองหุนนะครับหนึ่งทับสองสองหุน
หืมทับสี่อันติ
เอ้ยหนึ่งทับสี่สองหุน ถ้าหนึ่งทับสองก็เป็นสี่หุนนะ ทำคลิปดีๆครับ ตัดแม่งเลย อ่านะครับการพันเกลียวนะครับ พันเข้าตามเกลียวนะครับ พันเลย สิบเกลียวก่อนนะครับ นี่ครับสาระสำคัญ เทียบพันเกลียวมันใหญ่ อย่าให้มันมาปิดรูนี้นะครับปิดรูลมเนาะ ฝั่งนี้ก็ต้องพันเหมือนกันครับ อ่ะสิบเกลียวเหมือนกันครับ นะครับ มา ใส่หัวก็เปิดไปจากนี่เลยก็ได้นะครับเวลาขันจะไม่เกะกะนะครับ ดูนะครับอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ เสร็จแล้วก็จับตัวนี้ครับขันเข้าไปเลยครับ สาระสำคัญอย่าปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวนี่พังแน่นอนครับ นี่ครับ ขันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับเสร็จปุ๊บผมจะไม่จับตัวนี้ขันนะครับผมจับตัวนี้ขันทีเดียวเลย มันจะได้แน่นพร้อมกันนะครับ นะครับ ขันไปเลยขันไปเลยนะครับ อ่ะตึงๆมือพอนะครับเดี๋ยววาล์วมันจะแตกนะครับ หันวาล์วขึ้นมาข้างบนนะครับเห็นไหม ขันต้องจับวาล์วด้วยครับ อ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนวาล์วนะครับอ่ะเราจะมาลองกันดูว่ามันจริงๆรั่วอยู่ไหม
ว่าลมจะออกอยู่ไหม
มา ปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบสิบนาทีนะครับ
เนี่ยแหละ
อะไรวะน้ำมันเครื่อง อ่ะนะครับ เราก็มากันนะครับก็หายนะครับเนาะ ลมพวกนี้ก็หายแล้วนะครับ
ไม่ได้ยินเสียง
นะครับ ลมก็ไม่มาแล้วนะครับ เนาะ ไม่ออกแล้วก็ สรุปว่าเป็นที่วาล์วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องช่างมหายุทธด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดสาระดีนะครับขอบคุณครับผมสำหรับการรับชม